เออ เชี่ย ใครวะเนี่ย ลุงเลิง โอเคผมกราบสวัสดีครับวันนี้ผมก็ผัดนะฮะ TROLEU TROLEU เป็นเกมที่ผมไปเจอมานานมากๆแล้ว แต่เพิ่งได้มาอัด แต่เป็นตัว demo อยู่ คือเกมเนี่ยที่ผมเห็นมาเนี่ย คือเราจะรับบทเป็น แบบว่ากระเป๋ารถเมล์อ่ะเพราะงั้นเนี่ย ไม่เสียเวลาฮะไปดูเลยดีกว่าได้ปะ คือเกมมันให้อารมณ์คล้ายๆเกมนี้เลยเว้ยไอ้เกมที่เราต้องแบบว่าจัดการ ห้างสรรพสินค้าแล้วมันจะไม่ค่อยได้จิตๆนิดนึงอ่ะ มันจะมีลูกค้าแบบว่า โอ้ยินดีต้อนรับ นายแล้วกันนะไอ้เจ้าพวกทำงาน หาเช้ากินค่ำจุดประสงค์ของนายก็คือทำงานให้เสร็จในแต่ละรอบ กด space bar เพื่อ continue อ่ะฮะ ข้างบนหน้าจอเนี่ยจะเห็นได้เลยว่ามันจะมีแถบ bar routine อยู่มันจะช่วยเห็นตลอดทุกครั้งที่นายไปหยุดรถที่นั่นเพื่อที่จะเรียกลูกค้าขึ้นมาอ่ะฮะ กด WASD เพื่อเดิน กด shift เพื่อวิ่ง โอ้ shit อ้าวไปเลยเหรอ ชิบหายแล้วกู นี่ฮะมาถึง stop หนึ่งแล้วสวัสดีครับพี่ กด คลิกเพื่อคุยกับลูกค้า เออหวังว่านี่จะใช้ได้นะ อย่านับนานล่ะ โอเค อ่ะเอาเงินมาฮะ เอาเงินมาใส่ตรงไหน ใส่นี่เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว hold to take cash put down to your โอ้ to your bag แล้วก็มีการทอนเงินด้วยปะเนี่ย เฮีย โอเค มันตั๋วมันราคาเท่าไหร่อ่ะ อันนี้โค้ดทอนไป17เหรอ หนึ่ง อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค อย่างนี้ใช่ปะเอาไปครับพี่ โอเคใช่ปะแล้วก็เอาตั๋วไป ตั๋ว ไปครับ โอ้ คือต้องรับเงินมาทอนเงินแล้วก็ให้ตั๋ว อ่าฮะจะรับนานแล้วกันนะไอ้หนู โอ้ทอน13 บาท มันราคาเท่าไหร่ทำไมมึงให้เออช่างมันเถอะ อ่ะ นี่แล้วก็เอาตั๋วไป เออฮะเอาพี่มาคนนี้ เออจะรับนานอะไรไอ้หนูอู้มึงให้มา21 บาท แล้วก็ทอนคืนไป15ฮัลโหล เอาทีเดียวไม่ได้เนาะต้องเอาทีละอย่างฮะ รับไป เชิญครับเชิญครับนั่งเลย อุ้ยสวัสดีครับคุณผู้หญิงฮะ แม่ของฉันเนี่ยก็บอกบางทีว่าทำงานได้นะแต่บางครั้งมันก็เขาโกหกหมายความว่ายังไงอะพูดอะไร อุ้ย credit card เหรอ hold to take อ่ะฮะ อ่ะแล้วผมทำไมไม่ take มาวะ เดี๋ยว ก็เอามาดิ เฮ้ย hold to take port นี่เหรอ อ๋อ ก็คือสแกนได้เลย ชี้อันนี้สะดวกขอบคุณมากเลยฮะ โอ้โห แล้วเมื่อกี้คุณยายขึ้นมานั่งตรงไหนเอ่ย เฮ้ย พี่ มึงรีบนั่งยังอ่ะ อ่าฮะ มันก็ไว้ใช้การ์ดได้ใช่ไหมงั้นก็เอานี่เลย ว่าเลยฮะ สะดวกดีเหมือนกันอย่างนี้ เอาไป ยาย ยายมีการ์ดหรือเปล่าอ่ะธนาคารของฉันบอกก็มาทำงานได้อะมาเขาก็โกหกอ่ะนะอ่ะเอาไปฮะ โอ้รอบนี้สะดวกว่ะ มากดฉันทำไมเนี่ยขอโทษครับขอโทษขอโทษขอโทษ เอ้ยหนูหนูหนู พี่ขอเก็บตังค์หน่อยได้ไหม Pass check not less what time อ่ะฮะโอเคอุ้ย อ๋อเขามีตั๋วอยู่แล้ว เป็น pass check ของนักเรียนอะไรประมาณนี้สินะ เมื่อมีคนเอาตั๋วนักเรียนผ่านทางมาเนี่ยต้องเช็คให้ดีว่าหมดอายุหรือยังสินะ อันนี้ยังไม่หมดใช่ปะ แสดงว่าถูกต้องก็ให้ไปเลยอย่างนี้เหรอ โอ้ เชี่ยแล้วอ่ะยายฮะสวัสดียาย ถ้ามีตั๋วอ่ะเดี๋ยวยายเป็นคุณครูเหรอ น่าจะใช่แล้วเนี่ยนะ อือฮะ ยังไม่หมดอายุฮะก็เลยให้ไปเลย Thank you sir เอ้ยลุงลุง ลุงเป็นคุณครูหรือเปล่าอ่ะ นี่เป็นตั๋วนะฉันได้มาจากปีก่อนนะแต่ไม่จะทำงานได้อยู่นะ ไหนผมขอดูหน่อยสิโอเค ต่อไปฮะ หืมทำงานไม่หยุดเลยคราวนี้ เฮ้ยคนนี้เหมือนให้ โอเคยังไม่หมดอายุรับไปฮะ เฮ้ย เดี๋ยว มันต้องมีเงินด้วยนี่หว่า เดี๋ยว ทำไมกูไม่ได้เงิน เอา เฮ้ย <laughs> มันเตะคนได้เหรอ อ๋อ แล้วก็ลากมันออกไปเพราะมันให้มันหมดอายุมันไม่ให้เงินหรือว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอากูลุกกูไปไหนวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลงไปครับพี่ลงไป next door เฮ้ย มึงลุกขึ้นมาทำไม เปิดตรงนี้มึงลงไปเลยไอ้สารเลว <laughs> ไหน มีใครทำผิดกฎอีก ลุง หมดอายุแล้วนี่หว่า เอ้ย โอ้ <coughs> ผมนับเดือนไม่กูไม่นับเดือนไม่ถูก แค่เรียงเดือนจากภาษาไทยกูยังยากเลยแล้วอันนี้มันภาษาอังกฤษอ่ะ มันหมดอายุแล้วนี่หว่าไอ้สารเลวกูลงไปเลยนะ ชิว โอเคฮะ มีใครอีกบ้าง เอ๊ะ มีใครขึ้นมานั่งฟรีอ่ะเจ๊ ไหน โอเค อันนี้ถูกต้องนะ อ่าฮะ เฮ้ย ไอ้หนู มีพาเช็คหรือเปล่าหนู เงินสดนะมันคือสิ่งที่ล้ำค่าที่สุดแล้ว ไอ้พวกรูดบัตรกับพวกสแกนเนี่ย มันคือพวกลิงที่วิวัฒนาการย้อนกลับอะนะอ่าฮะ โอเค ก็ดีฮะ กูจะได้ไม่ต้องคิดยาก รับไป อันนี้ไป มีใครบ้างฮะ ลุง ถ้าไหนมีตังค์อ่ะ นี่มี credit card โอเค โอเค ผ่านฮะ เยี่ยมมาก ลุง ไหน pass check กูต้องเรียงเดือนนะเนี่ยโอ้เชี่ยเอ้ยมึงกูผ่านได้กันนะ ลุงครับ เออ ขอปีอย่างนี้หน่อยสิ กูจะได้ไม่ต้องคิดยาก เอ๊ะ เดี๋ยว มึงไม่มีตังค์ <laughs> เฮ้ย มึงลงไปเลยไอ้ลุง ขึ้นมาครับ ขึ้นมา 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 โอ้ย มีเด็กด้วยอ่ะ โอ้ย กดปิด ขอโทษขอโทษ โอ้ หนูหนึ่งน้อยไม่เป็นไรนะ โอเค เอา credit card โอ้ยยากง่ายเลยอันนี้ โอเคฮะ เด็กน้อยน่ารักมากเลยไอ้ลุงลุงลุงไอ้เจ๊อย่าย้ายดีกว่า โอ้กูไปทุกที่ไปมั่วเลย <coughs> โอเค ปีผ่านรับไปฮะ เฮ้ย พี่ถืออะไรขึ้นมา เดี๋ยว มันเสียงดังนะพี่นะลำโพงนะเฮ้ย โอเค แต่พี่ให้เงินผมมาผมก็ ทอนไปฮะ พี่ช่วยปิดลำโพงได้ไหมอ่ะ มันเสียงดังอ่ะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ยังเหลืออะไรอ่ะ Part B to Act อ๋อ เฮ้ย มึงหยุดเล่นเพลงได้ไหม แกจะไม่รอดไปถึง5 นาทีหรอกในหมู่บ้านของฉันในสารเลวอะ อะไรของมันวะ เฮ้ย มึงหยุดดิ อ๋อ เอออ๋อเฮ้ย โอ๊ย กูกดผิดอีกแล้ว มันต้องบอกว่า ช่วยให้ทำให้ลูกของคุณหยุดร้องได้ไหม อะไรวะ มึงจะไม่ได้ไป5 นาทีในหมู่บ้านของกูหรอก อะไรของมึงเนี่ย กูแค่มาขอให้มึงหยุด เฮ้ย กดผิด สวัสดีครับลุง โอเค ชิบหายแล้ว เฮ้ย นี่ไง นี่ไง ลงไป <laughs> โอเคครับคนนี้ โอเค credit card ง่ายเลย เยี่ยม เจ๊ โอ้ยกูกดผิดอีกแล้ว อ้าว เดี๋ยวมันทิ้งโทรศัพท์เฮ้ย โทรศัพท์ ไอ้มึงคิดว่ามึงน่ากลัวมาเลยไงวะ ลุงของฉันเนี่ย เปิดธุรกิจมาเฟียนะเว้ย ไอ้กูต้องต่อยมันเลยเหรอ อ้าว ไอ้เชี่ย อะไรวะเนี่ย เออ เอ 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 ทำไมรถเมล์นี่มันบันเทิงจังวะ ลงไปฮะ โอเค อุ๊ย Black market what the fuck อะไรวะเนี่ย เดี๋ยว อ๋อ คือให้เราซื้อแบบว่า ตั๋ว เฮ้ย โอ้กดผิดตลอดเลยอ่ะ ผมจะกดไอ้เนี่ย ผมจะกดคุยแล้วกูไปกด F ตลอดเลยอ่ะ สวัสดีครับ เอามาคุยไม่ได้แล้วอ่ะ เฮ้ย มันมีเลือดขึ้นอ่ะต้องเตะไอ้นี่เหรอ เดี๋ยว ต้องเตะใครเนี่ย เตะไม่ให้หมดเลยไอ้สัตว์เตะ หลบไปครับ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 ผมหลบไปครับหลบไปครับหลบไปครับผมหลบไปครับหลบไปครับหลบโอ้โอ้ ออกไป อุ้ย what the fuck เอ้ย อะไรวะนั่นอะ อ้าวกูโดนไล่ออกเหรอ ไม่นี่หว่านี่มันกลับอู่นี่หว่า โอ้ อันนี้เนี่ยเป็นเริ่มงาน เพราะงั้นเนี่ยเราจะต้องอัพเกมก่อนเฮ้ย ชิมีเกมให้เล่นด้วยมีเล่นเกมในเกมอีกทีนึงอ่ะ อ๋อก็คือ ถ้างั้นผมก็น่าจะเริ่มเลยฮะ tutorial เอาไม่เอาอ๋อเมื่อกี้นี่คือเล่น tutorial อยู่ ก็คือในตัวของเกม demo เนี่ยจะมีให้อีก3ด่านสินะเป็น Night Shift อันนี้ต้องเริ่มวันนี้ก่อนเขาจะไป Night Shift แล้วก็เอาสุดท้ายก็จะเป็นCountryside อ่ะคนเริ่มวันนี้ก่อนด้วยกัน เงินเราก็จะมีแบบว่าน้อยลง นี่คือเรื่องของจริงแล้วฮะ อย่านะมึงขึ้นมาขึ้นมาสวัสดีครับ เอ้ยโอเคเลยให้แบบปีมาตรงอย่างนี้สวัสดีครับ โอเคเอ้ยโอเคเลยอย่างนี้สุดยอดมากเลยครับมีคนไหม ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยไหนลุงมึงรีบน่าจะอะลุง credit card เยี่ยมมากเลยฮะ เงินผ่านรับไปเลย not bad not bad credit card เหรอสวยเลยอย่างนี้ รับไปครับ อันนี้คือมีแสงขึ้นก็คือต้องห้ามต้องให้ลุงแบบว่าเฮ้ยมึงหยุดกินเหล้าดิสารเลว ไอ้เดี๋ยวกูต่อยก็ได้เดี๋ยวต่อยมาดีมึงคนเมาที่ไหนฮะเมาก็ลงรถกูไป มีใครยังไม่ได้จ่ายตังค์บ้างเนี่ยฮะมึงลองมาแตกกูดีดิไอ้หนูเดี๋ยวมึงจะได้รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น อะไรสัตว์ ฮะ <coughs> ปิวเลย ลงไป เฮ้ย ขึ้นมาก่อกวนทำไมวะเนี่ย ไหนยังมีใครไม่จ่ายตังค์อีกบ้าง นี่ไงลูกพี่กูไม่จ่ายจังโอเค credit card ปิง ปิงแล้วก็พี่หยุดเสียงดังได้ไหม โอเค อาจจะหยุดเสียงดังแล้วกันนะขอบคุณมากเลยฮะ พูดรู้เรื่องก็เปลี่ยนนี่หว่าอุ้ย ใครมาตีกูอะเดี๋ยว เอาเงินมา เมื่อกี้เหมือนกูโดนตีเลยว่าโอ้ยหัวเจ็บหัวเลย อยู่เนี่ยโหดร้ายมากเลย พี่ครับจ่ายตังค์หน่อยครับผมขอบคุณมากเลย ผมต้องทอนพี่ไม่ต้องทอนนี่หว่าพี่ให้พอดีแล้วพี่ก็หยุดเสียงดังไม่ <laughs> ทำไมรถหมู่บ้านนี้มันมีแต่คนแบบโหด เหี้ยมซาดิสจังเลยวะเนี่ยฮะบอกอะไรไม่ฟังเลยมันต่อยกันอย่างเดียวเลยลงไป แล้วก็เจ๊จ่ายตังค์กูก่อนค่อยเล่น ตอน9 บาท อ่ะ แล้วเจ๊ก็หยุดเสียงดังได้ไหม โอเคขอบคุณมากเลยฮะ ทุกคนฟังรู้เรื่องนี้ค่อยดีหน่อย จ่ายหมดแล้วนะ เฮ้ย อย่านะเอ้ยอย่านะเอ้ย เรื่องความเร็วเรื่องความเร็วเรื่องความเร็วฮะ แล้วอันนี้คือผมต้องถีบมันทุกคนเลยใช่ปะมันเป็นบอสอะ มึงออกไปเลยออกไป โอ้ทำอะไรวะ อ๋อเดี๋ยวมันคือหัวหน้ากูที่มาเช็คงานนี่หว่าแล้วกูถีบคนซะ ใช่ไหม มันคือหัวหน้าที่มาเช็คงานใช่ปะ แต่เพียงเหมือน boss fight เลยแบบกูเราจะต้องสู้คนอะ เนี่ยผมเพิ่งมาถามถ่ายว่าพนักงานบริการเป็นไงบ้างอะครับ อุ้ยอ๋อกด E มีแบบว่าใน vision สามารถจะเห็นคนที่ยังไม่จ่ายตังค์ได้สินะ แล้วนี่คือระเบิด ถ้ากูปาระเบิดจะเป็นไงวะ ตกปะ เฮ้ย เอ้า กูได้แค่แรง E ก็ยังถือว่าผ่านเหรอวะ ไปโหมดต่อไปฮะอ้าวมันล็อกว่ะ เดี๋ยวผมต้องได้แรงอย่างน้อย B ขึ้นไปเหรอถึงจะได้ อ๋อแต่อันนี้เปิดแล้วอ้าวแล้วอันนี้คืออะไรอ่ะ อ้าวผมไปโหมดต่อไปแล้วกันนะ Countryside What the fuck อ๋อ Countryside ถนนมันจะค่อนข้างจะ แย่นิดหน่อยเพราะงั้นเนี่ยมันจะเกิดเหตุอะไรบางอย่างระหว่างเล่นได้ What the fuck เมื่อกี้นี่มันลอยเหมือนกับว่ารถมันพลิกคว่ำ110 องศาเลยอะ สวัสดีครับ มีโอเคมีอายุขึ้นมาด้วยโอเคสวัสดีครับ เงินมาผมทอดอยู่4 บาท แล้วก็ตั๋วไปสวัสดีครับ ใบมาเพศเมลอย่างนั้นเหรอ ฮะ เอ้ยมันผิดคนหรือเปล่าวะเนี่ยฮะ เดี๋ยวขอเปิดก่อน มึงก็มานี่เลย ลงไปข้างล่าง เอ้ย เงินมาทอนไป4 บาทอย่างนี้หน่อยสิ ที่ไปครับขอบคุณมากเลย ใครจะไปรู้ก็จะแปลงเพศมาก็ได้นะ โหแล้วเพลงอย่างจึ้งอ่ะ สวัสดีครับลุง โอเคลุงเป็นเพศเมลรับไปเลยครับ สวัสดีครับโอ้บัตรเครดิตสวยเลยครับอย่างนี้รับไปเลยแล้วก็เมื่อกี้มีคุณน้องมานี่ด้วยใช่นะไม่ใช่คุณน้องนี่หว่าเป็นยายนี่หว่า อันนี้มาเมลอีกแล้วเหรอ มึงลงไปจากรถกูมึงลงไปจากรถกูอี ป้าฮะ ก็จะค่าความสุขบนรถว่ะผมทำถูกหรือเปล่าวะหรือว่าต้องมีมาตรการอะไรอย่างหนึ่งในการทำป่าวะโอ๊ยกูกดผิดอีกแล้ว เอาจะไปค่าความสุขมันเพิ่มวะ อ๋อพ่อกูถีบคนที่มันเสียงดังนี่หว่าถีบด้วยสติ โอเคพี่ดำขึ้นมาผมต้องซื้อตั๋วหนึ่งรอบ พี่ดำพี่ดำพี่ดำครับพี่ดำพี่ดำพี่ดำผมขอซื้อหน่อยครับพี่ ซื้อตั๋วแล้วอันนี้คืออะไรอ่ะควิกควีน อ่าฮะเอ้ยควิกควีนท็อปจีดูแล้วกันนะ โอเคแล้วก็เมื่อกี้นี้ มันมีกลิ่นตัวด้วยเหรอ โอ้โหมันมีกลิ่นตัวด้วยอ่ะ ทำอะไรได้บ้างอ่ะไม่ได้ป่ะหรือว่าผมทำอะไรได้วะกด E ทำความสะอาดตัวอ่ะ ไม่ได้ ลุงทำเสียงดังนะลุงผมขอร้องละอู้เชี่ยมึงอะไรก็นักหนาวะฮะมึงอ่ะ อืม อืม อ่า อืม ขอร้องดีๆไม่เอาต้องให้พูดเยอะ คิดตังค์โคตรช้าตอนเนี้ย โอเคชาว ยอดหน้าดูไม่เช้าเท่าไหร่เลยนะ เครดิตเยี่ยมเลยฮะ มันไม่มีตังค์พี่ มึงลงไป สองคนอยู่ไหนยาย ให้มาอย่างเยอะเลยยายไปไหนวะเนี่ยกลับบ้านเหรอกลับบ้านไหมครับโอเคอะ ไม่อยากพูดเยอะแล้วโอ้ยมันมีคนไม่จ่ายตังค์แล้วมันก็จะลงไปเรียบร้อยไอ้สัส โอ้โหแล้วอย่างเยอะเลยอะไรวะเนี่ยเดี๋ยว อะไรอะใครมาอ้วกแตกแถวเนี้ย13เอาตัวรถเมล์ไปครับอยู่ทำเสียงดังได้ไหม โอเคเยี่ยมสวัสดีครับยายเจ๊จูจ้าโจโจโจ นี่ไปแล้วก็อยู่ทำเสียงดังได้ไหมเข้าใจแล้วเยี่ยมเลย เหลืออีก4คน ยายคอตกอยู่ตรงนี้ นี่ลุง เมลโอเคแล้วก็ลุงหยุด ติดสินบนเราทำเสียงดังได้ไหมไอ้เชี่ยลุงมึงมาดิ มึงสร้างความรำคาญให้คนในรถมึงเข้าใจไหมเนี่ยฮะเข้าใจไหม ลุงลงไปแล้วก็มีใครจะไม่จ่ายตังค์อีกบ้าง เก็บมาบุหรี่ ตาขอ เครดิต โอเค เยี่ยมเลยฮะ อีก2คนที่ยังไม่จ่ายอยู่เลยวะดูตรงนี้เคใบมาเมลไปไม่ เฮ้ย ไม่ได้แล้วว่ะยังมันขึ้นมาเช็คแล้วอ่ะ ทำความสะอาดรถแล้วกันนะ ความสะอาดทั้งว่า <laughs> เฮีย ยายนอนแห้งอยู่อย่างนี้ไม่ไปไหนเลยวะ อ๋อมันมีเช็ค2รอบนี่หว่าอันนี้ แล้วคือค่าความไอ้ขอโทษกูขอโทษ เหี้ยโคตรเหนื่อยเลยอ่ะ โอ้ เป็นเกมที่ถ้าเกิดว่าคนกลับบ้านไปอยากทำงานเหนื่อยๆเนี่ยแล้วมาเล่นเกมนี้เนี่ยคือชีวิตมึงท้อแท้มากเลยนะฮะแล้วถ้าเกิดว่าคุณทำงานกับพวกกับว่าขนส่งหรือว่าเกี่ยวกับพวกที่มันต้องดูแลคนเป็นงานบริการอยู่แล้วเนี่ยมาเจอเกมนี้เข้าไปอีกนี่คือแบบว่าประสาทจะแดกอ่ะ เอาเป็นว่าพอหอมปากหอมคอแล้วกันนะผมสำหรับวันนี้กับเกมของ ไปหนึ่งนะเป็นเมนู TROLEU ซึ่งตอนนี้ยังเป็นตัว demo อยู่แต่ถ้าเกิดว่าตัวเต็มมาแล้วเนี่ยมันน่าจะเพิ่มความประสาทแดกคูณ2คูณ3คูณ4คูณ5เข้าไปแบบ คิดภาพได้เลยอะเพราะงั้นเนี่ยสำหรับคนที่อยากลองเล่นดูหรือว่าลองเป็นประสาทแดกกับเกมนู้นเนี่ยก็ลิงก์ใต้คลิปเลยฮะบัลเลวผมไม่เคยเล่นเกมนั้นนะเนี่ย Night of the Consumer เนี่ย มันคือประเภทเดียวกันกับเกมนี้เลยเว้ยแต่ว่าอันนี้เนี่ยมันจะภาพค่อนข้างที่จะเดือดกว่าแล้วก็ ความอะไรสักหลายอย่างมันค่อนข้างที่จะโหดกว่าฮะอันนี้เนี่ยมันจะซอฟต์กว่าทั้งเรื่องภาพแล้วก็เรื่องแบบว่า พวกแบบว่าเนื้อหาอะไรประมาณนี้แต่เรื่องความประสาทแดกเนี่ยผมว่าพอๆกันเพราะงั้นเนี่ยสำหรับคนที่อยากเล่นดูก็ลิงก์ใต้คลิปเลยฮะเป็นตัว demo อยู่ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายผมเจอกันครับ มึงหยุดเต้นดิอ้วน